มาเลยครับทุกท่านทุกคนตามข่าวสารกันต่อครับในรอบดึกๆแบบนี้กับผม เอฟชนายุทธนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวสารของ ฟอเรนเวียส นะครับโอ้โหเวียสเนี่ยคิดรอบคอบอาจจะอยู่กับเลเวอร์เซนต่อไปก็ได้อาจจะยังไม่ย้ายทีมอะไรเงี้ยฟอเรนเวียสครับมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติเยอรมันที่เนื้อหอมสุดๆเนี่ยกำลังพิจารณาอนาคตของตัวเองอย่างรอบคอบแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะยังไม่อยากรีบร้อนเรื่องการย้ายทีมอาจจะอยู่ที่ห้างยาต่อ รายงานข่าวจากคิกเกอร์ครับสื่อของเยอรมันบอกว่าฟอเรนเวียสนะครับ กองกลางตัวรุกคนสำคัญของเลเวอร์เนี่ยรู้ดีถึงสถานการณ์ความสนใจจากหลายทีมในตอนนี้ แล้วก็กำลังพิจารณาปักหลักอยู่ในบุนเดสลีกาต่อไปอีกสักระยะหนึ่งแต่ไม่ใช่การย้ายไปสโมสรใหญ่อย่างไบเยิร์นมิวนิกนะครับ แต่รายงานก็บอกว่าเวียสกำลังพิจารณาอยู่ไบเออร์เลเวอร์เซนต่อไปตามสัญญาปัจจุบันที่มีอายุถึงปีสองพันยี่สิบเจ็ดเลยไกลนะครับ เดือนมิถุนายน ดังนั้นนะครับจะไม่มีการรีบร้อนเรื่องการย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า แม้ถึงเวลานั้นน่าจะมีข้อเสนอมูลค่ามหาศาลยื่นมาให้ทางเลเวอร์พิจารณาก็ตาม นอกจากไบเยิร์นที่ต้องการเวียสแล้วนะครับก็ยังมีเรอัลมาดริดแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลก็จับตามองสถานการณ์เหมือนกัน และไม่ปิดโอกาสคว้าตัวหากมีความเป็นไปได้ที่การย้ายทีมอาจจะเกิดขึ้นแต่อุปสรรคสำคัญก็คือเรื่องค่าตัวที่จะทะลุหนึ่งร้อยล้านยูโรอย่างไม่ต้องสงสัย ทางด้านของไบเออร์เลเวอร์เซนครับก็ปรารถนาที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเวียสเหมือนกันเพื่อยกระดับค่าจ้างให้สมน้ำสมเนื้อกับผลงานในปัจจุบันแต่ก็ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันนะแม้ว่าตัวรุกวัยยี่สิบเอ็ดปีอย่างเวียสยังไม่ต้องการย้ายทีมในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะครับผม เนื้อหอม แต่ก็ต้องคิดอย่างรอบคอบนะครับเรื่องการย้ายทีมว่าจะเอายังไงมันก็มีผลกับฟอร์มการเล่นของตัวเองด้วย ถ้าหากว่าย้ายไปแล้วฟอร์มไม่ดีเนี่ยมันมันก็มีส่งผลอยู่แล้วแหละครับในส่วนนั้นแต่ เวียส เขาจะคิดอย่างรอบคอบนะอาจจะอยู่กับเลเวอร์ต่อไปอีกสักปีสองปี นะขอให้กระดูกแข็งแข็งกว่านี้ก่อนแล้วก็มีประสบการณ์ ในบุนเดสลีกาเยอะกว่านี้ค่อยอาจจะออกไปหาความท้าทายครั้งใหม่กับทีมใหม่อะไรเงี้ย มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ ตามข่าวสารกันต่อของดาวิดอลาบานะครับโอ้โหเรอัลมาดริดอาจจะซุดต่อเนื่องเลยคาดว่าอลาบาเลื่อนคืนสนามอีกแล้วนะครับยังไม่พร้อม ดาวิดอลาบาปราการหลังของเรอัลมาดริดครับมีแนวโน้มจะต้องเลื่อนกำหนดการคืนสนามออกไปจากเดิมอีกถึงสองเดือนเพราะเจอปัญหาในการฟื้นฟูร่างกายนะครับ สื่ออย่างเรเรโบครับสื่อของสเปนบอกว่าเรอัลมาดริดกำลังเผชิญปัญหาในแนวรับเพิ่มเติมรอบด้าน หลังจากเสียแบ็คขวาอย่างแดเนียลกาบาคาวบาดเจ็บพักยาวไปแล้วล่าสุดดาวิดอลาบาก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะกลับมาคืนสนามได้ในเดือนหน้าครับโอ้โหงามไส้แล้วแบบเนี้ย รายงานก็บอกว่าการฟื้นฟูร่างกายของอลาบาถูกยืดออกมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ โดยอลาบาเองเนี่ยฝึกซ้อมคนเดียวมาตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแม้ว่าค่อยๆฟื้นตัวกลับมาเป็นปกติแต่ความหวังที่จะกลับมาคืนสนามในเดือนพฤศจิกายนตามกำหนดเดิมดูริบหรี่ลงไปเรื่อยๆครับต้องใช้เวลาอีก เดิมทีอลาบาครับมีกำหนดกลับคืนสนามในเดือนเดือนหน้านะครับพฤศจิกายนตามคาดการณ์นะแต่บางแหล่งข่าวก็บอกว่าอาจจะเป็นต้นเดือนธันวาคมยังไงก็ตามครับสถานการณ์ตอนนี้มีแนวโน้มว่าอาจจะรอถึงเดือนมกราคมปีหน้าเลยสองพันยี่สิบห้ากว่าจะกลับมาเล่นให้กับเรอัลมาดริดได้อีกครั้งหนึ่ง ท่านี้ครับคาร์โล อันเชลติกุนซือของเรอัลมาดริดครับยังพอโล่งอกโล่งใจได้บ้างนะเมื่อคาดว่าจะได้ใช้งานเอแดร์มิลิเตาลงยืนเซนเตอร์แบ็กตัวจริงอีกครั้ง หลังลงตัวสำรองในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านชนะบียาร์เรอัลเรือดำน้ำสีเหลืองไปสองประตูศูนย์ก่อนเบรกทีมชาตินะครับ โอ้ดาวิดอาลาบานะครับยังไม่พร้อมเป็นตัวเลือกให้กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริด อาจจะยืดเวลาออกไปอีกเผลอๆอาจจะกลับมาอีกทีนู่นน่ะ ต้นปีใหม่นะครับสองพันยี่สิบห้าในเดือนมกราคมอะไรเงี้ยโอ้โหเวลายืดเยื้อออกไปอีกครับ สถานการณ์น่าเป็นห่วงมากๆสถานการณ์กองหลังของมาดริดเอง ก็น่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับถ้าเจอแบบนี้ครับโอ้โห ต้องต้องเสริมแล้วไหมล่ะ ตลาดมกราคมถ้าหากว่าไม่ได้กลับมาจริงๆ อาจจะต้องเสริมแล้วครับสำหรับทางราชันชุดขาวมาดริดครับเพิ่มกองหลังหน่อยนะเพิ่มหน่อยนะครับมีสิทธิ์เป็นไปได้ ไปตามกันต่อครับข่าวสารของแกเรต เซาเกตนะครับ เหมือนตอนนี้ยังไม่เร่งรีบจะรับงานนะครับมีรายงานบอกว่าแกเรต เซาเกตขอเวลาพักอีกนะครับ ยังไม่เร่งรีบรับงานในปีหน้า แกเรต เซาเกตอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะครับยืนยันไม่รีบร้อนกลับมารับงานคุมทีมในปีหน้าไม่มีรายงานบอกว่าอยู่ในความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดง แกเรต เซาเกตเนี่ยเขาอำลาจากตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะครับหลังจากพาทีมเป็นแค่รองแชมป์ยูโรสองครั้งติดต่อกัน โดยรอบชิงชนะเลิศยูโรสองพันยี่สิบสี่ก็แพ้ต่อสเปนไปหนึ่งประตูต่อสองเป็นอันปิดฉากการคุมทรีไลออนหรือว่าสิงโตคำรามเนี่ย ที่ทำงานมาตั้งแต่ปีสองพันสิบหกนู่น ในการประชุมใหญ่ของสมาคมโค้ชยุโรปหรือ เอ ซี เอ นะครับ เอ ซี เอ นะ อี ซี เอ นะที่กรุงเอเธนประเทศกรีซนะครับขออภัยด้วยนะท่านผิด แกเรต เซาเกตถูกนักข่าวคนหนึ่งครับตั้งคำถามถึงเรื่องอนาคตการทำงานหลังจากนี้เขาก็บอกว่า ผมจะไม่รับงานโค้ชในปีหน้าแน่นอนผมมั่นใจแบบนั้น ผมต้องการให้เวลากับตัวเองในการตัดสินใจทางเลือกที่ดีที่สุด ผมโชคดีที่มีโอกาสมากมายรออยู่ข้างหน้า สำหรับประวัติการคุมทีมของเซาเกตล้มเหลวกับการคุมสโมสรมิดเดิลสโบรครับระหว่างปี สองพันหก ถึง สองพันเก้า ฉะนั้นได้เข้าทำงานกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษและได้คุมทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบหก ก่อนสุดท้ายจับพลัดจับผลูนะครับได้คุมทีมชุดใหญ่แทนที่ของแซมอาลาไดช์ที่เจอปัญหาจนถูกไล่ออกนะครับ นั่นเลยครับ confirm ว่ายังไม่รับงาน ปีหน้าก็ยังไม่รับงานขอ คิดอนาคตดีๆซะก่อนนะครับสำหรับทางด้านของแกเรธ เซาเกต โอ้โหก็นั่นแหละก็เป็นเป้าหมายของแมนยูแต่สุดท้ายทางตัวเขาเอง ขอให้เวลากับตัวเองขออยู่กับครอบครัวใช้ชีวิตให้มีความสุขก่อน ค่อยมารับงานอีกทีค่อยว่ากันเรื่องงานคุมทีมนะครับ เดี๋ยวเราไปแวะรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยครับกับทาง U-Score สามหกห้า นะ เอาเลยครับในเดือน ตุลาคมนี้ครับวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมมีกิจกรรมดีๆมาฝากจาก U-Score สามหกห้า นะครับ โอ้โหก็ตามนั้นเลยนะครับมีรางวัลแจกของรางวัลเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อฟุตบอลเงินรางวัล รวมไปถึงของที่ระลึกนะครับรางวัลกว่า สองพัน กว่ารางวัลนะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสะสมยอดกันได้นะครับเล่นลุ้นคูณสิบนะครับ โอ้โหเงินรางวัลมากกว่า หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับกับทาง Power U-Score สามหกห้า ครับ จัดไปให้ถ้าเรื่องกีฬาก็ต้องใจทาง U-Score สามหกห้า ครับถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปที่ แอท ยูสกอร์ สามหกห้า ได้เลยมีแอดนำหน้าด้วยนะ อ่ะ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้น ไปทิ้งทวนกันที่ข่าวสารของเอ่อเตโอ เอร์นันเดสกันหน่อยครับโอ้โหเหมือนมีประเด็นครับ เอเย่นของเตโอออกมาแฉว่า เอซี มิลานเนี่ยไม่คุยสัญญากับเตโอมานานแล้วนะครับ ทางด้านของมานูเอล กาเซียกิลอนครับเอเย่นของเตโอ เอร์นันเดสกองหลังจาก เอซี มิลานครับ ยอมรับว่าการเจรจาสัญญาใหม่อาจจะถึงทางตันเพราะไม่มีความคืบหน้ามานานกว่า สี่ถึงห้า เดือนแล้ว สัญญาฉบับปัจจุบันของเตโอ เอร์นันเดสดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่ง เอซี มิลานก็พยายามถกกับเขามาระยะหนึ่งแล้วแต่ดูเหมือนไม่มีอะไรคืบหน้า กิลอนเผยว่า ไม่มีการเจรจาอะไรดำเนินอยู่เราไม่ได้คุยกันมานาน สี่ถึงห้า เดือนแล้วนะนับตั้งแต่พฤษภาคมหรือมิถุนายน พวกเขาถามผมว่าเขาแฮปปี้หรือเปล่าเขาอยากอยู่ต่อหรือเปล่าเราตอบว่าใช่หลังจากนั้นก็ไม่มีการติดต่อกันอีก เขารู้สึกสบายใจกับที่ที่เขาอยู่เขาอยู่ที่นี่มานานกว่าหกปีแล้วผมรับประกันได้ว่าเขาคิดว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้และอยู่ไปอีกนานตราบนานเท่านั้น อย่างไรก็ดีเราไม่ได้รับข้อเสนอจากสโมสรมาวางบนโต๊ะให้พิจารณาเลยในตอนนี้นานกว่า สี่ถึงห้า เดือน อันนี้คือสิ่งที่มานูเอล กาเซียกิลอนนะครับเอเย่นของเตโอ เอร์นันเดสครับกองหลังจากเอซีมิลาน ยอมรับว่าไม่ได้คุยสัญญาใหม่กับทางเอซีมิลานเลย นานประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วนะครับทั้งๆที่ นักเตะเองก็ถือว่า มีความสุขที่เอซีมิลาน ประสบการณ์ก็ ดีเลยครับสำหรับเตโอนะครับ นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้ครับก็ฟอร์มในทีมชาติก็สม่ำเสมอตลอดนะ แต่กับเอซีมิลานบางทีอาจจะโดนโจมตีบ้างอะไรบ้างนะแต่ก็ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมมาโดยตลอดเหมือนกัน ก็ต้องมาตามหลังจากนี้ว่าสัญญาใหม่ระหว่างเตโอ เอร์นันเดสกับทางเอซีมิลานจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องมาตามกันยาวๆนะ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกๆแบบนี้ครับทุกท่านคน พักผ่อนให้เยอะๆดูแลสุขภาพด้วยครับหาอะไรกินอร่อยๆไปไหนมาไหนก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองทุกท่านทุกคนนะครับมีกินมีใช้ นะทำอะไรก็ขอให้มีความสุขใช้ชีวิตให้มีความสุข ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับทำงานก็ขอให้สู้ๆตั้งใจเรียนด้วย วันวันหนึ่งเวลามันเร็วมากนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไป พักผ่อนหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสน นะครับหลับให้สบายๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรก็หลับให้สบายจริงๆก็หมายถึงว่าผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าให้พักผ่อนเยอะๆนะครับผมพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็จะได้มีแรงทำงานในวันต่อไปนะครับสู้ๆด้วยทุกคน ผมเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอล รักทุกคนเหมือนเดิมเสมอนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย